สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องครัวป้าติ๋มนะคะ วันนี้ป้าติ๋มจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไก่ห่อใบเตยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ มีไก่นะคะป้าติ๋มใช้เป็นสะโพกไก่ค่ะ นี่ค่ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หนังไม่เอานะคะ หนังเอาออกแล้วค่ะ นี่ล้างสะอาดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วเราจะหมักกันนะคะทุกคน Hello，你们好，欢迎你们到ครัวป้าติ๋ม Channel。今天我要来做那个班兰鸡啊，相信你们多数都会有吃过啊，会听过啊，班兰鸡，泰式的班兰鸡啊，用的是大大个的那个班兰叶啊。用的是鸡腿，鸡腿我拿我洗干净了，拿掉它的皮啊。等一下我们要切，切了才来腌。เราจะมาดูส่วนผสมกันนะคะ ใช้เป็นน่องไก่นะคะ สะโพกไก่ไม่เอาหนังนะคะ นี่เลยกะทินะคะ แล้วนี่เป็นสามเกลอค่ะ โขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นน้ำมันหอย ผงปรุงรสนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ผงกะหรี่นะคะทุกคน ก็น้ำตาลค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ给我们来看那个调味料啊，啊那个要腌鸡的那个酱料那些啊，这个啊是椰浆啊，椰浆，fresh coconut，这个是啊有三种东西在里面，我已经跟它搅拌。搅给它脆啊，在一起啊，有啊三种，就是有胡椒粒、蒜头，然后那个芫荽根啊，放进去这边，然后捶给它搅拌，给它悠悠这样啊。等一下我们要拿来腌那个鸡肉啊。然后这个蚝油，那个鸡精粉。然后这个是那个酱青，泰国的酱青，泰国的咖喱粉，糖，一薯薯粉啊。OK，首先我们要先来切我们的那个鸡肉先啊，切好了我们要腌哦。เราจะมาหั่นไก่กันก่อนนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ตรงนี้มีมันนะคะ มันจะเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้นะคะ有一点这边的油，你们不要就可以拿掉啊。โอเคแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ 切。หั่นเป็นชิ้นพอคำอย่างนี้นะคะ แล้วใส่ชามไว้เดี๋ยวเราหมักค่ะ ล้างสะอาดล้างด้วยเกลือนะคะ ใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ 放那个三种香料啊进去啊，放所有的调味料，ผงปรุงรสนะคะ鸡精粉 กะหรี่粉นะ ใส่ผงกะหรี่ลงไป ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะหมักนะคะ น้ำตาล อีซูซู粉นะ แป้งข้าวโพดค่ะ แล้วก็นี่น้ำมันหอยนะคะ อย่างชิง ซีอิ๊วขาว แล้วก็เราจะใส่กะทิลงไปค่ะ 放椰椰浆啊，放椰浆下去啊，让你的那个鸡肉会会很软。หมักกะทินะคะ จะได้หอมแล้วก็นุ่มนะคะ ไก่ของเราค่ะ เราจะหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเราจะนำมาห่อใบเตยแล้วนำไปทอดกันนะคะทุกคน โอเค，我们腌好了肉，我们要放进冰箱，差不多一个小时啊。一个小时之后，我们才来包这个班兰叶啊，包了才拿去炸。OK，等一下见哦，多一个小时后见。ค่ะทุกคนไก่ที่เราหมักไว้ได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาห่อแล้วนะคะ我们现在要来包那个鸡啊，我们腌好了一个小时之后，我们现在要拿来包啊。ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ这个班兰叶我已经处理洗干净了，看我们要用那个大个的啊，大大片的、大大的叶子的，看。我们要包，我们要先这样，啊，啊，弄这样，然后这样，啊，这样啊，เอาทางแข็งๆลงนะคะ拿那个硬硬的，看这个是硬的，这个是软的啊，拿这个硬的下去，硬的下去。สั้นไปหน่อย เสียบลงไป แล้วมันก็จะมีรูตรงนี้看，它就有这个洞在那边，好吗？那我们就拿鸡肉塞进去。เสียบลงไปเลยไก่ ใส่อีกชิ้นหนึ่งอย่างนี้นะคะนี่ แล้วก็เจียนจะไปเตียนเนาะ ตรงนี้เสียบลงไปเลย เสียบลงไปตรงนี้เลย ใส่จึงชีจะเป็น变成这样啊。อย่างนี้นะคะนี่ก็จะได้สวยๆอย่างนี้เลยค่ะนี่เอาข้างนอกนี่เข้านะคะ อันนี้ส่วนในส่วนที่สวยๆเขียวๆอย่างนี้นะคะ เอาออกข้างนอกนะคะ แล้วตรงนี้เป็นด้านนอกของใบนะคะ เราจะพับเข้ามาอย่างนี้นะคะอ่า我们要包啊，这个是亮亮的亮面的，我们要放在外面，好，亮面的 face 外面啊，然后这个是外粗粗面的这样，看看到亮亮的，美美的哦。เสียบเข้าไปเลยก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ สวยๆค่ะ เหมียว เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ห่อเสร็จแล้วนะคะ包好了，现在我们要拿去炸，เราจะนำไปทอดกันนะคะทุกคนนะคะทุกคนน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะมาทำการทอดเลยค่ะ我们的油烧了，上去炸了啊。ดูค่ะ ทอดให้ไก่เป็นสีอย่างนี้สวยๆเลยนะคะ เหลือง สวยงามค่ะ หั่น炸到它这样金黄色美美，可以上锅了。น้ำมันออกนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ไก่ทอดใบเตยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน 好了，我们的班兰叶包鸡肉啊，看起来还不错，我们来试试看看，里面会熟吗？เราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวป้าติ๋มด้วยนะคะลองชิมดูค่ะดูค่ะข้างในเหลืองอลามชามเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ里面的肉，嗯，肉里面很嫩，很香，嗯。โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครัวป้าติ๋มด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครัวป้าติ๋มด้วยนะคะ谢谢你们进来看我的 video。如果你们喜欢，请你们按 like 啊，按 share 啊，按 subscribe ครัวป้าติ๋ม channel 啊，谢谢你们，再见，拜拜。